ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตาม ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้ก็พา คนมาสำรวจป่านะครับ พ่อใหญ่สิสำรวจว่า จุดใดนะครับที่พ่อสิเฮ็ด บ่อนะครับพ่อสิขุดบ่อให้กับสัตว์ได้นะครับเพราะว่า ถ้าตกยามแล้งก็สัตว์ก็บ่มีน้ำกินนะครับแถวนี้ แต่หน้าฝนนี่ค่อยชั่วนะครับหน้าฝนค่อยแน่นะครับ แต่ว่าฝนตกลงมาก็บ่มีหม้องค้างก็คือเก่าครับ มื้อนี้ผมสิพาสำรวจนะครับ สำรวจเบิ่งว่าหม้องใดสิเหมาะสมเฮ็ด บ่อนะครับลอก เทื่อมีบ่อเก่าๆน้อยๆนะครับก็สิลอกให้มันใหญ่นะครับ เดี๋ยวไป สำรวจนำกันครับเพราะว่า ผมเฮ็ด มาแล้วบ่อหนึ่งนะครับ ผมไปเบิ่งแล้วก็ถือว่า ได้ผลนะครับ พวกกบเขียดลงมาไข่นะครับ สร้าง ความ ชุ่มชื้นนะครับให้ป่าแล้วก็ พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับก็ลงมาไข่พวก เขียด พวกอึ่งพวกหยังลงมาไข่นะครับผม ที่ผมเฮ็ดไว้นะผมไปเบิ่งแล้วก็ได้การนะครับก็เลย เห็นเลยเห็นแล้วก็เลยอยากจะเฮ็ดอีกนะครับเพราะว่า มัน ซอยเหลือให้สัตว์น้อยนะครับมีหม้องไข่หม้องอยู่อาศัยนะครับ เฮาก็อยู่กับป่าหลาย ปีนะครับเพราะว่า ป่าเลี้ยงเฮานะครับ ปลาเลี้ยงผมตั้งแต่ผมยังน้อยๆนะครับ อาชีพ แต่เก่าก็คือหาล่าสัตว์นะครับ รุ่นพ่อนะครับ ผมก็เรียนรู้มาจากพ่อมา ก็ล่าสัตว์มาประมาณ ตอนวัยรุ่นนะครับ พอแก่มานะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ความคิดก็เลยเปลี่ยนนะครับ อยากสิซอยเหลือ พวก สัตว์ป่าหาแหล่งน้ำให้นะครับ เพราะว่าสัตว์ป่าคุมื้อนี้ก็บ่ได้แล้วนะครับ หายากแล้ว แต่ละอย่างนะ แม้กระทั่งอึ่งแม้กระทั่งกบเขียดแม้กระทั่งเขียดกระปาดก็ยังหายากนะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่า สิเฮ็ด บ่อน้ำนะครับสิขุดบ่อน้ำนะครับ เฮ็ดตามที่ แฮงผมได้นะครับ ถึงบ่หลาย ใส่อาจสิเป็นประโยชน์บ่หลายกันหน่อยนะครับสำหรับปลานะครับ มื้อนี้สิพาไปสำรวจเบิ่งครับหม้องใดที่เหมาะสมนะครับสิเฮ็ด ครับไปนำกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับปลา ฝนตกแล้วก็เริ่มเขียวนะครับแถวนี้มีแต่ กอไผ่นะครับ สำหรับแหล่งน้ำเนี่ยบ่มีนะครับ แหล่งน้ำจะไม่มีนะครับแถวนี้ ผมก็เลยมีความคิดว่า จะทำบ่อน้ำให้กับสัตว์ป่านะครับ ถึงได้ประโยชน์บ่หลายกันหน่อยนะครับ เพราะว่า ดีกว่าบ่เฮ็ดนะครับ เฮาก็อยู่ป่าเข้าป่านะครับหากินกับป่าก็ต้อง เฮ็ดประโยชน์ให้กับป่าแน่นะครับ ผมสิพาสำรวจครับว่าหม้องใดเหมาะสมนะครับ นี่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็โอเคอยู่นะครับถ้าเราทำ ถ้าเฮามีนะครับนี่ ห้องห้วยนะครับ ร่องห้วยจากนู่นมานี่นี่นี่นะครับ มันสิไหลมานี่นะครับแต่บ่มีแนวกั้นนะครับมันก็เลยบ่มีน้ำค้างนะครับ ถ้าเฮากั้นนะครับ ถ้าเรากั้นจุดนี้นะครับ ถ้าเรากั้นจุดนี้นะครับก็น้ำก็จะขังนะครับ แต่ผมต้องหางบก่อนนะครับ ถ้าเอาดินนะครับ เอาดินมากั้นนะครับน้ำปลามากอะเซาะออกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องใส่ปูนนะครับ ถ้าเรามีทุนเราจะมาเฮ็ดนะครับเดี๋ยวสำรวจที่ไม้มองไม้ต่อนะครับ ถ้าเรามีทุนเรายังเฮ็ดนะครับใหญ่ๆ งานที่ใหญ่ๆให้มีทุนก่อนค่อยทำนะครับ แต่ช่วงนี้เรายังไม่มีเราก็เลยไม่ทำเราไปหาที่ ใหม่นะครับน่าจะทำแบบไม่ต้องใช้ทุนเยอะนะครับ นี่ครับ เรามาเจอจุดนี้ จุดนี้น่าจะเหมาะนะครับ เสียงยังวะ จุดนี้อาจจะเหมาะนะครับเพราะว่า เฮาสิลอกนะครับ เฮาสิลอกพวกนี้ออก มันก็สิเลิกกว่านี้ครับ น้ำก็สิค้างหลายนะครับ กบเขียดก็สิได้ลงไข่นะครับ นี่สำรวจ ตัวนี้จุดหนึ่งนะครับที่เราเฮาสิเฮ็ด แต่ว่ามือใดนั้นยังทันฮู้นะครับ จุดนี้นะเฮาสิเฮ็ด เราต้องใช้เวลาประมาณสัก มื้อมือนะครับมองนี้ จุดนี้เราจะใช้เวลาทั้งวันนะครับจุดนี้นี่เพื่อจะทำนะ จุดนี้ เราอาจจะใช้เวลาทั้งวันนะครับจุดนี้ แต่วันนี้เรายังไม่ทำนะครับ มื้อนี้เรายังไม่ทันเฮ็ดนะครับเพราะว่า มันก็สิค่ำแล้วนะครับเดี๋ยว ติดตามกันไปนะครับคลิปหน้านะครับ จุดนี้นะครับ นี่ครับ ฝากติดตามกันไปนะครับคลิปหน้านะครับ ก็อีกจากประมาณสักถ้ามีโอกาส สองสาม มื้อนะครับผมสิมาเฮ็ดอีกนี่ ผมสิมาลอกนะครับลอกแถวนี้แถวนี้ออกมา แล้วก็มาอัด ทั้งลุมนะครับ เอาดินพวกนี้มาปิดทั้งลุมนะครับ เวลาฝนตกน้ำก็สิขังนะครับ พวกกบพวกเขียดก็สิลงมาไข่นะครับอยู่นี่จุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับสำรวจต่อนะครับ นี่ครับ จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็น่าจะเป็นอ่างนะครับเพราะว่า มีน้ำอยู่ครับข้างในเพราะว่า หญ้ามันขึ้นหกนะครับ เดี๋ยวเราสิลอกเบิ่งมื้อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอกดูวันนี้เลยนะครับ มันหกครับไข่ยังกับไข่โอ้ยนี่สบายเลยนี่ เอาสิลอกออกมานะครับ โอ้ย นี่ เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิเอาพวก เสียมมานะครับ มื้อนี้เราเอาหญ้าออกก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ ก็มีโอกาสนะครับที่จะ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเราสิเอาพวกจอบพวกหยังมานะครับ เพราะว่า หม่องนี้ก็เป็นอ่างครับแต่ว่ามันหก อู้เอา ถ้าเอาหญ้าเอาดินขึ้นอู้เขียดกับปาดไข่แล้วนะครับอยู่หก นี่นะครับ นี่รอเบิ่งนะครับ น้ำมันมีนะครับ แต่ว่ามันหก เดี๋ยวเราสิลอกอีกนะครับ นี่ เขียดตะปาดมาลงไข่แล้วครับ เจอไข่เขียดแล้ว ก็อีก อีกบ่เฮิงนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามกันนะครับ เพราะว่า เฮามาบัดนี้ เราจะเอาพวกจอบเอาหยังมาเลยนะครับ เราจะเอาจอบเอาเสียมมานะครับ เพราะว่าเราไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่ทันมีหยังนะครับ เพราะว่า ฝนก็ตกนะครับ ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามกันไปคลิปหน้านะครับ เราจะมา ลอก ที่ ให้สัตว์ลงมากินน้ำนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะมาเฮ็ดใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเวลากลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ